สวัสดีครับ เช่นเคยครับอยู่กับผมดาวเสือโก้กดั้มซิ่งครับ มื้อนี้ทักทายพี่น้อง วันจันทร์ที่19เมษายนครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาอยู่กับ PC100 รุ่น5มื้อนี้ขุดอยู่ บ้านแสงไงตำบลแม่ไง อำเภอดาวเสือโก้กจังหวัดอุบลครับ มื้อนี้ PC100 รุ่น5มาขุดอยู่ข้างกัน2คันครับ ระหว่าง รถเฒ่าแก่น้อยเสียใน กับรถเสียเหี่ยว โชคทวีทรัพย์ ขุดอยู่เจ้าของที่คนเดียวกันครับ รถเสียเหี่ยวมาลอกหน้าดินขาย รถเสียในขุดสาใหญ่ครับ ขุดสาใหญ่ให้เจ้าของที่ พาพี่น้องมาเบิ่งกันครับ เจ้าของที่ก็สิเกรงใจรักพี่เสียดายน้องมาจ้าครับ ให้ผู้หนึ่งขุด หน้าลอกดิน ให้ผู้หนึ่งขุดสา นะครับ FB 117เสียใน ถ้อยคู่สาครับ เกียร์หน่อยครับโดยเบียร์ หกล้อซิ่ง มาเบิ่งรถ เฒ่าแก่น้อยก่อนครับ ขุดสาตักดิน รถทั้งสองคันนี่เป็นรถ PC100 คอนโทรลยาวครับ ไฟฟ้าตัดทั้งคู่ ครับ ทีมงานรถดำเสียเหี่ยว เบิ่งรถเถ้าแก่น้อยก่อนครับ ขุดสระ สังเกตง่ายครับ รถเถ้าแก่น้อยจะแขนเหลืองครับ รถเสี่ยเหี่ยวแขนดำครับ ตั้งฉายาให้แขนวอลโว่ เว้าหยอกกันเล่นนะครับ นี่ครับ เถ้าแก่น้อยขุดสระ ขุดสระทอยดิน เบิ่งเทคนิคการขุดของ แต่ละคันครับ เถ้าแก่น้อยนี่ขุดนิ่มๆครับ ขุดนิ่มเบี่ยงดินนิ่มบ่เหี่ยบ่ขูออกจากบุ้งกี๋เลยครับ ครับโดยเสี่ยกุ้ง ไปครับไปรถแล้วครับ แก่น้อยไปแล้วครับ ปล่อยดินครับ รถเถ้าแก่น้อยนี่ถอยคันเดียวครับมื้อนี้ คันหนึ่ง ถามว่า จะไปเอารถไถครับไปล้มดินที่ลงไว้ ครับ อันนี้ป้าพี่น้องก็เบิ่งทีมงานเสียเหี่ยวครับ สายยา PC100 แขนวอนโว ทางนี้ลอกหน้าครับ ลอกดินบางๆ ก็สิตักบ่ได้แน่คือตักสาแล้วครับ อยู่ในโฮมครับ แดดหลาย เป็นความเร็วของแต่ละขั้นครับ ก็ดินบางครับก็ได้เกาได้ขวดแน่นะครับ ก็คือตักดินหนาๆ พุ่มขึ้นพุ่มขึ้น ครับ อ่ะ ลงเหมาใจบ้านเห็นบ่ มองลงไว้บ่เลี้ยวนั่น ซอยอะไรวะ กลางบ้านพ่อใหญ่กัวเป็นเฮ็ดเครื่องเสียงกัน เห็นบ่
เสียงใส่
ซอยเทิงน่ะนะ
ซอยเขาเอาดินมันบ่
เออ เขาไปทางนี้เขาเลยไปหน่อยนึงมันอยู่ขวามือ เดี๋ยวตะแหลมมาหลอดลงมาดอก มันสิมีเขาหดหญ้าไว้อยู่หั่น เห็นอยู่บ่
ปลาสุขาก็ปลา
ครับ เบิ่งต่อครับ สั่งงานลูกน้อง ตาม เราเสือโก้กครับ ฮ้อนฮ้อน
ง่ายรุ่นไปวันมันก็แก่สอง
ครับผม จบคลิปไปเท่านี้ก็นะครับพาทีมงานไปลงดินนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องน้องไม้นะครับ เราเสือโก้กดั้มซิ่ง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ